อีกท่านหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้ที่ออกมาแสดงความเห็นต่อนโยบายของพรรคก้าวไกลนะครับเรื่องทางเศรษฐกิจเนี่ยดร
นนฤทธิ์
นนฤทธิ์พิสัญญบุตรนะครับนักวิชาการอาวุโสสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือว่า
ค่ะ
TDRI นะครับก็ สรุปบอกว่าแนวนโยบายเศรษฐกิจของพรรคก้าวไกลเนี่ยมุ่งไปในทางรัฐสวัสดิการมากกว่าเสรีนิยม
อืม
คือฟันธงเลยอาจารย์ฟันธงเลยว่ามุ่งไปทางรัฐสวัสดิการไม่ใช่เสรีนิยมนะครับโดยตลาดทุนเนี่ยถูกมองว่าเป็นตลาดของผู้ร่ำรวยกลุ่มน้อยตลาดของทุนผูกขาดมากกว่าตลาดทุนในฐานะทางเลือกของแหล่งออมแหล่งทุนแบบแนวเสรีนิยมซึ่งมุมมองแบบนี้อาจารย์บอกว่าไม่ใช่เรื่องผิดแต่ต้องให้ความสำคัญต่อการเปลี่ยนผ่านทำอย่างรอบคอบไม่ให้เกิดผลกระทบที่รุนแรงและต้องพิจารณาว่าเส้นทางที่เดินไปเหมาะสมหรือไม่เมื่อดูสิ่งที่ได้มากับสิ่งที่เสียไปการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นโดยมากจะกลับมาแก้ไขไม่ได้หรือแก้ได้ยากมากต้องใช้ความระมัดระวังสูง เรื่องภาษี Capital Gain Tax ก็ควรจะต้องพิจารณาให้ดีว่าควรจะจัดเก็บใครอัตราเท่าไหร่ผลกระทบต่อสภาพคล่องเป็นอย่างไรและควรมีการระยะทดลองแบบ sandbox ก่อนเพื่อศึกษาผลกระทบด้าน Wealth Tax หรือว่าภาษีความมั่งคั่งเป็นประเด็นที่ซับซ้อนส่งผลกระทบต่อตลาดทุนมากเพราะการจัดเก็บ กับเงินที่ย้ายหนีประเทศได้ง่ายกว่าที่ดินหรือแรงงานอันนี้หมายความว่าอย่างไรหมายความว่า คือคือเงินเนี่ยมันเป็นสินทรัพย์ที่ถ้าเกิดว่ารัฐไหนเนี่ยนะครับมีนโยบายที่จะแบบเก็บภาษีความมั่งคั่งเนี่ย เขาก็เคลื่อนเงินไปประเทศอื่นไปลงทุนประเทศอื่นไปซื้อสินทรัพย์ประเทศอื่นได้
คือประเด็นนี้มันเป็นประเด็นที่หลายคนก็ตั้งคำถามนะคะว่าคือถ้าจะมีการไปรีดภาษีตรงนี้จริงๆเนี่ย
อืม
คนรวยๆเขาจะมีวิธีการในการเลี่ยงภาษีได้
เขาเขากดปุ่มแป๊บเดียวเนี่ยนะ
มันทำได้
มันไปเลยในขณะที่ที่อาจารย์บอกว่ามันง่ายกว่าที่ดินใช่ไหมโอเคที่ดินเนี่ยคุณนันทยามีที่ดินสักหมื่นไร่แสนไร่จะย้ายที่ดินประเทศไทยไปอยู่ประเทศอื่นเนี่ยมันย้ายไม่ได้แต่ถ้าคุณมีเงินแสนล้านหมื่นล้านเนี่ย
ค่ะ อืมอืม
แป๊บเดียวมันย้ายได้หมดเลย
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าคือกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่สามารถจะหลบเลี่ยง
นะ อ่า
ได้ง่ายๆเลยเนี่ยนะคะ อาจารย์นนฤทธิ์ก็บอกว่าคนรวยมีวิธีการในการเลี่ยงภาษี wealth tax นี่แหละค่ะที่อาจจะต้องจับตาดูว่าจะทำยังไงได้บ้าง แต่ถ้าตีตัวเลขประมาณการภาษีก็น่าจะหมายถึงเงินสิบสองล้านล้านที่จะพยายามหนีภาษีในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งเช่นการย้ายประเทศก็อาจจะเกิดขึ้นนะคะก็ต้องรอดูว่าถ้ามีการไปเก็บภาษีตรงนี้จริงๆเนี่ยมันจะเกิดการย้ายตรงนี้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรบ้างแต่อาจารย์นนฤทธิ์เนี่ย บอกว่ามันมีภาพย่อยสำคัญที่มันหายไปค่ะก็คือว่าคนไทยเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดามีจำนวนน้อยมากเมื่อเทียบกับคนที่มีรายได้
อืม
อันนี้คือเห็นตรงกันกับคุณเฉลิมพรและอีกหลายๆคนนะคะว่าคนไทยเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาพงดเก้าศูนย์เก้าหนึ่งอ่ะ น้อยมาก
มีประมาณสี่ล้านคน
เมื่อเทียบกับปริมาณคนทั้งประเทศอ่ะ
ครับ
และเมื่อเทียบกับเงินที่ใช้ในการนโยบายต่างๆอ่ะคือแปลว่าคนจำนวนนี้
อืม
ต้องแบกรับกับภาระตรงนี้คือไม่ต้องพูดถึง แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อ่าแบบที่ทุกคนถืออยู่แล้ว
ไม่ต้องพูดอันนี้เราพูดเฉพาะคนที่จ่ายภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาพงดเก้าศูนย์เก้าหนึ่งในทุกทุกปีอะนะคะ
อ่า
มันมีสัดส่วนที่น้อยมาก และการหลบเลี่ยงภาษีเงินได้นิติบุคคลของกลุ่ม เอส เอ็ม อี ก็ยังคงมีอยู่มาก ในขณะที่ภาพใหญ่ที่หายไปของพรรคก้าวไกลคือเรื่องของความเป็นธรรมค่ะ ควรจะวางกรอบตามความเหมาะสมโดยดูภาพรวมทั้งระบบว่า รัฐสวัสดิการของก้าวไกลต้องใช้เงินเท่าไหร่และมาจากภาษีตลาดหุ้นเท่าไหร่ภาษีแวตเท่าไหร่ ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเท่าไหร่ภาษีนิติบุคคลเท่าไหร่ ซึ่งอาจารย์ก็มองว่าจริงๆแล้วพรรคก้าวไกลเนี่ยมีตุ๊กตาบางส่วนออกมาแล้วแหละแต่อยากให้มองระยะยาวด้วยเช่นถ้าเศรษฐกิจชะลอตัวลงจะเป็นยังไงหรือเงินของผู้สูงอายุระยะยาวที่บอกว่าต้องใช้ปีละ เจ็ดแสนสองหมื่น ล้านไม่ใช่แค่ สี่แสน กว่าล้านในปัจจุบันนะคะ ถ้าต้องใช้ตามนโยบายจริงๆเนี่ยคือ เจ็ดแสน กว่าล้านไม่ใช่ สี่แสน กว่าล้านจะทำยังไงส่วนภาษีนิติบุคคลปรับขึ้นสำหรับรายใหญ่มันก็มีมุมที่ดีเรื่องของการเก็บจากรายใหญ่มาช่วยลดความเหลื่อมล้ำ ต้องการให้ธุรกิจรายใหญ่เสียภาษีมากขึ้นและสำหรับการลดภาษีบุคคลธรรมดาก็จะช่วยมนุษย์เงินเดือนให้ได้มีส่วนได้รับผลประโยชน์จากนโยบายรัฐสวัสดิการบ้างซึ่งถ้าดูแบบแยกรายตัวของสองตัวนี้ก็มีมุมมองที่ค่อนข้างโอเคแต่ว่ามันอาจจะมีอีกหลายมุมที่อาจารย์ก็มองว่ามันมีส่วนย่อยสำคัญที่อาจจะไม่ได้ถูกมองอาจจะถูกมองข้ามไปที่ต้องเป็นโจทย์สำคัญที่ต้องเอามาคิดให้มากขึ้น
คือคือทั้งคุณเฉลิมพรทั้งอาจารย์นนฤทธิ์เนี่ยมีความเหมือนกันตรงที่ว่า เรื่องเศรษฐกิจเนี่ยมันมีรายละเอียดเยอะ
ค่ะ
มันไม่ใช่เป็นแค่ เรื่องคนรวยกับคนจน ไปเอาเงินจากคนรวยมาช่วยคนจนมันไม่ใช่แค่นั้นแม้แต่ไอ้เรื่องการเก็บภาษีคนรวยก็ตามเนี่ยนะ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันคือหลักการโอเคแต่ว่าคุณก็ต้องมีวิธีการที่ไม่ให้เขาตื่นตระหนกอ่ะ แล้วก็ย้ายพอเขาย้ายทุนหนีปุ๊บเนี่ย
อืม
ในขณะที่ตลาดทุนเราต้องการทุนเพื่อให้ตลาดมันโตหรือมีการลงทุนเพื่อให้เกิดการจ้างงานคนพวกนี้เอาทุนไปลงที่อื่นถูกไหมครับเราจึงได้ยินเรื่องราวของเกาะบางเกาะที่พวกเศรษฐีหลายประเทศเนี่ย ย้ายเงินไปฝากที่นู่นไง เพราะมันไม่เก็บภาษีเห็นไหมครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
อะไรแบบนี้คือคือมันมีความละเอียดซับซ้อนไม่ใช่แบบขาวกับดำจนกับรวยแรงงานกับนายทุนนะ
อืม ค่ะ
ง่ายๆแค่นั้นนะครับ
ค่ะ